ตอนนี้ป้าก็หาเจ้าหงทองครับ นานครับ นานครับ ตอนลงท้ายว่าท่านครับ ตอนนี้นกมายังอยู่วงนอกครับผม รอหนาบ่วงกันแล้วครับติดบ่ติดครับมาลุ้นครับ ติดบ่ติดครับมาลุ้นครับ เดี๋ยวว่าไรครับ ยางออมอยู่ครับยางออมอยู่ ยางไปทางหลังนะครับ ทางคุณหนูมีบ่วงนี่ครับ ทางคุณหนูมีบ่วงครับ โอ้ยกล่องอะไร ยางไม่อ้อมไก่แต่น้อ คู่อยู่ไกลครับ ผลครับออกไปไกลแล้วครับวันนี้ ยางกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ ออมกลับมาแล้วครับ บนอยู่ครับบนอยู่ แบบนี้ไม่ลุ้นครับท่านบนแบบนี้ ยางออมไม่ใช่วันนี้ ออมไม่ใช่อีก ยังระแวงอยู่ครับยังระแวงอยู่ไกลครับ สีทนลูกตื้อของเจ้าหงทองได้บ่ครับ สีทนลูกตื้อได้บ่ครับ เจ้าหงทองนี่ตื้อเก่งนะครับ เที่ยวก่อนเป็นชั่วโมงครับนกเป็นแบบนี้ครับ ตื้อนกมาเนี่ยเป็นชั่วโมงครับแบบนี้ครับ นานครับ บ่มีหยุดครับผม สามนาทีผ่านครับ ยังครับยังบ่ทันได้ครับ ต้นลูกตื้อเดี๋ยวครับเอาเบิ่งครับ นานนาน นานนาน นาน จักหน่อยอดบ่ได้เข้าตีตีต้นแล้วครับเนี่ย น้องปลาออมแห้งลังอีกแล้วครับ น้องปลายังออมแห้งลังครับ ยังวนก็ไม่แล้วครับ วนไปวนมานี่แหละครับ ซูมหลายภาพก็แตกครับ เอา นกปลาระแวงครับ นกปลาระแวงครับ สี่นาทีผ่านครับที่เขาหาแล้ว หานาทีผ่านครับหานาทีแล้วครับ นกปลายังอดได้ครับยังทนได้ครับหมูยอมเขาตีครับ นกปลายังทนได้ครับ เล่งแล้วเล่งอีกครับเล่งแล้วเล่งอีกครับ เนี่ยเขาไปตีไว้ยังครับเลยเนี่ย แต่ละแวงบ่วงครับเลย นี่ครับตีลูกตื้อครับ เจ้าหงทองตื้อครับ เจ้าหงทองกำลังตื้อครับ วงในนี่เหนียวแน่นครับ วงในหายห่วงครับแล้วเจ้าหงทองครับ ตื้อไม่หยุดนะครับ นกปลาก็จะเริ่มใจให้เรื่อยๆครับ นกปลาเริ่มใจให้ครับ จังหน่อยอดบ่ได้ก็จะเลียนเข่าตีเท่านั้นนะ หกนาทีผ่านครับ นกป่ายางห้นห้นห้วยห้วยทางขวามือครับ ลมนะครับวันนี้ลม ลมเย็นครับ เย็นไปทั้งหนาวครับ นั่งอยู่ในกระหนาวสั่นอยู่ครับเลยนะ ถีงแห้งมาได้ครับยันนกป่าตื่นครับ เว้าก็ได้ค่อยเว้า ประวัติศาสตร์ที่สามร้อยมาครับ เจ็ดนาทีครับ นกป่าสิทนได้บ่ครับ นกป่าทนได้บ่ครับแบบนี้ ขยับอีกแล้วครับนกป่าขยับอีกแล้วครับ ย่างคู่เข้าไปครับ ป่าคู่ขาย่างแต่ว่าตานี่ซองมึงบ่วงครับ นกป่าครับ ตานี่เลี้ยวบ่งบ่วงครับ คู่คู่คู่ นะครับตานี่เลี้ยวบ่งบ่วงครับตอนนี้ตานี่เลี้ยวบ่งบ่วง ขยับมาขันน้องๆแล้ว ขยับออกมาไกลแล้วมัน แปดนาทีผ่านครับ นกป่าออกมาไกลแล้วครับ ออกมาไกลกับวันนี้ครับ เอียก็ต่อก็ต่ออยู่ไกลนี่ครับ ตั้งหน้าเขาอีกแล้วครับนี่ ตั้งหน้าเขาอีกแล้วครับ ฉันว่าเต้นตีกันบ่ได้เสียครับงานนี่ เจ้าหงษ์ทองคุยแล้วครับ หงทองคุยแล้ว เป็นไงครับนกป่าครับ ตอนนี้ เขานาทีที่เก้าแล้วครับ เก้านาทีแล้วครับ นกป่ายังบ่ได้ครับ ปวดแขนครับเพราะยังครับ ถือกล่องครับปวดแขนครับ โอ้ยตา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 ย มาลุ้นไปน้ำกันครับ สดๆเลี้ยวๆครับว่ามีการมีใดๆครับ นกบ้านกับนกป่าครับผม บรรยากาศการต่อนกนี่ครับสดๆเลยครับ เป็นแบบนี้แหละครับ หัวใจเนี่ยเต้นปานตีกองเพี้ยนครับตุบตับตุบตับตุบตับครับผม ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นครับ เฮ็ดสำเร็จบ่ครับ เจ้าหงษ์ทองสิ จับซะเลยเดียวบ่ครับ เข้านาทีที่สิบแล้วครับ หลังจากปีกายนี่จับได้ทั้งหมดสิบห้าตัวครับสิบหกบ่ ปีนี้นับไม่ได้ตัวเดียวครับนี่สิเป็นแต้มที่สองของปีนี้บ่ครับ มาลุ้นครับนกป่าเอาอีกแล้วครับ นกป่าขยับเข้าใกล้แล้วครับ นกป่ายางขยับขยับเข้าใกล้แล้วครับติดบ่ติดครับมาลุ้นครับ มาลุ้นไปน้ำกันครับติดบ่ติดครับ ขยับแล้วครับเข้าใกล้แล้วครับรอบนี้ตีแน่นอนครับ รอบนี้ตีแน่นอนครับบ่รอดแน่นอนครับ เป็นแบบนี้ตีแน่นอนครับ ยับเอาไว้แล้ว ยังบ่ตีครับยังบ่ตี ยังบ่ตีครับ ยังบ่ตีครับ คือว่าบ่เหลือครับ รู้สึกว่าสิ เข้าใกล้เขาใกล้ใกล้เขาใกล้เขาใกล้เขาครับ อย่างอ้อมทางหลังแล้วครับบัด ทางนั้นโมยีบ่วงครับหมดลุ้นครับ ท่านกลับมาทางนี้ยังมีลุ้นครับ ท่านเต้นเขาตีนได้เสียแล้วครับเดิน ไปสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ ท่านได้ตีเธอหนึ่งสียามนะครับ รอบก่อนตีกันหายกครับผมในหนึ่งชั่วโมงกว่าครับชั่วโมงสามสิบนาทีผมว่า เป็นจังซี่แหละตีกัน หารอบ ตับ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 เข้าไปตีแล้วก็ย่างออกมาคู่ตั้งหลักไหม เศร้าเมื่อยเขาไปตีจังซี่นะครับหารอบมื้อนั้นจังไดนะครับ มื้อนี้เนี่ย ก็สิเข้าแบบเดิมแล้วครับเนี่ย ย่านได้ตัดคลิปอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนติดครับผมว่าสันบ่ไหวครับปวดแขนครับคลิปก็สิยาวเกิน แต่แบบนี้มีลุ้นครับว่านกบ่หนีครับนกเฝ้ากันแบบนี้บ่หนี มีสิทธิ์ครับโอ้ลมครับลมลม นกป่าเสียงหน่อยๆแล้วครับ ขออนุญาตตัดคลิปไว้ที่สิบสองนาทีนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับ อ่ะครับ ตัดกันมาบาทนี้ครับผม นกป่าคู่ย่างไปแล้วครับ หลังจากพักส้มเฮี้ยงไปประมาณสามนาทีครับ รอบนี้กลับมายำยำเข้าไปหาแล้วครับ นั่นครับ นั่นครับ ผมเมียนเราแล้วครับผมเมียนเราครับ ผมเมียนเราครับ อ้าวเรียบร้อยครับผม เก็บครับผม เก็บครับเพิ่นกำลังเกียบ่วงครับเอาไป ไปใส่รวด น่าจะประมาณยี่สิบนาทีครับรอบนี้ โอ้ยมือไปปิดกล้องอ่ะครับผมต่อเนื่องครับผม คุณครับเสลยเศร้าแห่งเมียคุณครับเจ้าหงทองทำสำเร็จครับแต้มที่สิบแปด ของเพิ่นนะครับ สกอร์รวมสิบแปด ปีนี้แต้มที่สองครับ แบบนี้ กล้องบริมากครับนี่เอา รถไวครับที่เขาตี รถไวครับยึกยึกยักยักที่เขาตีเออว่าตีระเวียงครับ สุดท้ายแพ้ลูกตื้อครับโอ้จำหัวเขา จำหัวเขาครับผม เอาคำเพียงบักหลาบักคำครับผมเอาเงียนมัด นี่ ยานยังเข้าบัน เอาวะนี่เอาอยู่บ่ เอาวะ เอา เอา รับรางวัล คนเก่ง คนเก่งเอา แต้มที่สองของปีนี้ครับ ปั๊บ แต้มที่สิบ เจ็ดคือสิบแปดนี่แหละ อึ๊บพ่อไปเอาแล้วบ่ สำเร็จไป พ่อไปเดี๋ยว เอา คิดดีดี ขันเชียวเกาดีดี มันดินมันเป็นนกเขาบอกขึ้นมาขี่พี่ เออเออ เอา อ่าโอเค สิบหกหาสิบครับผมจบเกม ไปลูกเมื่อเข้ามา เรียบร้อยครับผม กลับบ้านได้